นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภราสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา พุทธังสรณังคาจามิธัมมังสรณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคารา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหาสมภินิมมิตสาวุทันตังคีเมฆรังอุทิตโครสเสนมาระทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุทิตสาภราติงโครามปนารวกมะขมทาทยาคัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุเกตขาธมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาตมุทรังอิวคาพินิยาจิตจายทุทวจนังชยกายมาเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตัง
ปัญญา
ปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังไมติปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทุปเตสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาทิติพุชเคนะสุทัตถาหัตถะธัมมังวิสุทธิชุติมิทิภกาพิธานัง
ญาณากเท
นวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาถคาถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเจนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจาสุทังพัมมจาริสุ ปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเตปทาขีเน ภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาธัมมังแคล้วคลาสังฆังแคล้วคลาศัตรูภัยพานวินาศสันตินาการโรปุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธาการโรกัสสโปพุทโธจัตถเวเนเตทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนยการโรอริยเมตไตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตเย เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังอังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายะละนังอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสนโสนโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนังอาติกาเยกายายายะเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัตตเกเตมริสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหาทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตตถาคิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทลาหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยภพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทธิเนเมตสุตกังทาชักขังปัสโตอาสิวาเมียงคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตา
ชินานานา
วรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปตวาอาเสสาวินิยายันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรามาชัมหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาปเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธัมมานุภาเวนะชิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ นาอานาอูนามามาอามาอูมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอา อิติมามามีมามูลปูนมามีมามามานามาพาทะ ยะสานุภาวะโตยะขาเนวะทาเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยุนชันโต รัตตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปปังกิจินะปาสติเอวามาทิคุโนเปตังปริตันตังพนามเห การณียมาทกุสเลนยันตังสารตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจาสมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสาลหุกวุติสันตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเลสุอนันุคิโทนะจาคุทังสมาจเรกินจิเยนวินยูปะเรอุปวัเทโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวายเยมหันตาวามชิยาลสกาอนุกทูลาทินทาวายเยจาทินทาเยจะทูเลวสานติอวิทูเลภูตาวะสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทตินะ กินเจพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสทุขมิเชยมาตายธานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุรักเขเอวัมปิสาภพุเตสุมาณสัมภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโลกสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจาสัมภาทังอเวรังอสปาตังตินทังจารังนิสินโนวาสยาโนวะยาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอธิเตยพัมมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทินจาโนปะคัมมสีระวัง
ทาส
สเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทังไนชาตุขาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะ กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสาจิตกัมมังอาสาจิตกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวงขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตที่เป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขีอัตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และขออุทิศมหาบุญมหากุศล
มหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทางยี่สิบชั้นพรหมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกใบบุญทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิดด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดมีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ